วิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม หน่วยที่ ห้า พลังงานกับชีวิต เรื่อง พลังงานไฟฟ้า โดย ครูเมทินี ยันดี สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูเหมียว ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเช่นเดิม วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องพลังงานไฟฟ้า วันนี้ครูได้มีเพื่อนใหม่มาแนะนำให้นักเรียนได้รู้จักสองคน ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ พร้อมๆกับการเรียนเรื่องพลังงานไฟฟ้าไปพร้อมๆกันเลย ไปกันเลยค่ะ
ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและโพล่าจะพาไป
ตอนไฟฟ้าสำคัญขนาดไหนกันนะ โฮล่าลิปดามาแล้ว
อ่าเข้ามาก่อนสิลิปดา
สวัสดีจ้าลิปดา
สวัสดีค่ะคุณลุง วันนี้ขอรบกวนด้วยนะคะ
อ้าว ฝนตกนี่นา
จริงด้วย งั้นเรามาเล่นเกมกันเถอะ
ได้เลย ว้า
เฮ้ยตกใจหมดเลยอะที่แท้ก็ไฟฟ้าดับนี่เอง
รออีกสักพักไฟฟ้าก็น่าจะมานะ
โหยรอนานแล้วนะ เมื่อไหร่ไฟฟ้าจะมาสักทีล่ะ
นั่นสิ ไม่มีไฟฟ้าแบบนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ลิปดาโพล่า ถ้าทางว่าสายไฟของที่บ้านจะมีปัญหานิดหน่อยนะ คงต้องให้ลุงเคนมาดูพรุ่งนี้
เอ้า แล้วจะทำยังไงดีล่ะครับ
ถ้ายังไงวันนี้ทั้งคู่ก็เข้านอนก่อนก็แล้วกันนะ
โถ่เอ้ยน่าเบื่อจังเลยอ่ะ
เอานะ นอนเร็วๆ จะได้โตไวๆ
ครับ
ค่ะ
ดรวีครับ ผมซ่อมสายไฟให้แล้วนะครับ น่าจะใช้ได้แล้วล่ะครับ
ขอบคุณครับ ลุงเคน
เฮ้
เย้ไฟมาแล้ว
ไฟฟ้ามาแล้วเก่งจังเลยนะคะลุงเคนแป๊บเดียวก็ซ่อมเสร็จแล้ว
แหม่ มันก็แน่นอนอยู่แล้วฝีมือลุงเคนสักอย่าง
พอไม่มีไฟฟ้าเนี่ยลำบากเลยนะครับ
อย่างนี้เราน่าจะทำเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไว้ใช้เองนะคะจะได้ไม่ลำบากเวลาไฟดับอีกอะค่ะ
นั่นสิลิปดาลุงเคนรู้วิธีทำเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไหมครับ
แน่นอนระดับลุงเคนก็ต้องรู้อยู่แล้วล่ะสิว่าแต่เออลิปดาโพล่ารู้กันหรือเปล่าว่าไฟฟ้าน่ะผลิตขึ้นมาได้ยังไง
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ครับ
ไฟฟ้าน่ะสร้างขึ้นมาจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่เรียกว่าไดนาโมซึ่งประกอบด้วยอุปกรณ์สำคัญคือแท่งแม่เหล็กและขดลวดทองแดงโดยการเคลื่อนที่ของขดลวดและแม่เหล็กมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กบนขดลวดทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าบนขดลวดนั่นเอง
อ๋อ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เองอะ
เป็นแบบนี้นี่เองอะ
เอาละรู้หลักการกันแล้วใช่ไหมคราวนี้เราก็ลองมาทำเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากันดูดีไหม
เย้
เย้เอาเลยค่ะ
เอาเลยครับ
ก่อนอื่นนะก็เตรียมอุปกรณ์ก่อนมันก็จะมีแม่เหล็กกับขดลวดทองแดงที่ขาดไม่ได้แล้วก็อุปกรณ์การทำให้ขดลวดหมุนพวกเฟืองหมุนแล้วก็เตรียมหลอดไฟเพื่อตรวจดูว่ามีไฟฟ้าเกิดขึ้นหรือเปล่า เริ่มจากการนำขดลวดสองชุดมาติดยึดไว้ให้แน่นกับฐานแล้วก็ต่อสายจากขดลวดไปที่หลอดไฟ แล้วก็นำแม่เหล็กที่ติดอุปกรณ์ช่วยในการหมุนมาติดที่ระหว่างขดลวดแม่แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเอาละทีนี้เราก็หมุนแม่เหล็กที่อยู่ระหว่างขดลวดทองแดงเร็วๆเห็นไหมว่าหลอดไฟติดแล้วแสดงว่าเกิดไฟฟ้าขึ้นแล้วยังไงล่ะ
โอ้โห
โอ้โห ดี ไอวาย
ดี ไอวายง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียว เหนื่อยเหนื่อยจังเลยอ่ะแค่ผลิตไฟฟ้าให้หลอดไฟดวงเดียวยังเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นั่นสิแล้วปกติเขาผลิตไฟฟ้ากันยังไงนะถึงจะพอ
เพราะปกติไฟฟ้าจะผลิตจากโรงไฟฟ้าที่มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่มากนะสิและไม่ได้ใช้แรงงานคนในการผลิตหรอกนะ
แล้วใช้อะไรล่ะคะคุณลุง
ก็ใช้พลังงานจากธรรมชาติในการทำให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าทำงานยังไงล่ะ
พลังงานจากธรรมชาติยังไงเหรอครับคุณพ่อ
ก็ใช้พลังงานจากธรรมชาติในการเคลื่อนที่อุปกรณ์เหมือนที่ลิปดากับโพล่าทำยังไงล่ะ โดยพลังงานจากธรรมชาติเราจะแบ่งเป็นสองประเภทคือพลังงานหมุนเวียนที่ไม่มีวันหมดอย่างพลังงานจากน้ำลมหรือแสงอาทิตย์กับพลังงานที่มีจำกัดแล้วใช้ไปหมดอย่างพลังงานจากถ่านหินก๊าซธรรมชาติและน้ำมันซึ่งการที่จะผลิตไฟฟ้าให้มากพอกับความต้องการเราต้องใช้พลังงานที่มีจำกัดซึ่งสามารถให้พลังงานได้ในปริมาณที่มากกว่าพลังงานจำพวกหมุนเวียน ลิปดาโพล่าคงรู้แล้วนะว่าไฟฟ้ามีความสำคัญและผลิตขึ้นอย่างลำบากแค่ไหน เพราะฉะนั้นต้องรู้จักประหยัดพลังงานไฟฟ้าด้วยนะรู้ไหม
ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเนื้อหาที่นักเรียนได้เรียนไปวันนี้ เดี๋ยวเรามาสรุปเนื้อหาช่วยกันว่านักเรียนได้รับความรู้ในเรื่องอะไรไปบ้าง พลังงานเป็นสิ่งที่ไม่มีน้ำหนัก ไม่ต้องการที่อยู่ พลังงานมีหลายรูปแบบเช่น พลังงานความร้อน พลังงานแสง พลังงานเสียง พลังงานไฟฟ้า นอกจากนี้พลังงานยังมีประโยชน์มากมาย เช่น เราใช้พลังงานไฟฟ้าในการทำกิจกรรมต่างๆ แต่ถ้าเราใช้พลังงานไปในทางที่ผิดวิธี ก็จะก่อให้เกิดโทษอาจถึงแก่ชีวิตได้ ถ้านักเรียนพอเข้าใจในเนื้อหาเรื่องพลังงานแล้ว วันนี้ครูมีใบงานที่ สามจุดหนึ่ง มาให้นักเรียนได้ลองทำ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวส่งใบงานมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ